สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกัน EP ที่ 3 นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม สายเหนียวแห่งปราจีนบุรีนะครับ EP ที่ 1 นี่ผมเสนอไปแล้วครับ เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ EP ที่2เนี่ยเป็นเหรียญพลิกดวง แล้ววันนี้นะครับเป็น EP ที่ 3 นะครับ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยครับ ต้องบอกว่าชื่อเป็นมงคลมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็มีความสวยงามมากๆจำนวนการสร้างก็ไม่มากครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันครับว่าความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ผมมีอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ เข้าพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเหรียญยิ่งมียิ่งรวย หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมปี 2567 นะครับ ที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็พุทธาภิเษกเสร็จเรียบร้อยก็ทำพิธีจำเริญบล็อกหรือว่าทำลายบล็อกเลยครับสำหรับรุ่นนี้ครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามแล้วก็ ชื่อเป็นมงคลมากเลยครับ ยิ่งมียิ่งรวยครับ เหรียญยิ่งมียิ่งรวยก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีความสวยงามของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ ด้วยเจตนาการสร้างวาระการจัดสร้างแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกก็ชัดเจนครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจำนวนการสร้างก็ไม่มากครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันเลยครับสำหรับเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ แม่เดี๋ยวเรามาดูรายการนี้เลยกันนี่เลยครับ มาเปิดตัวกันด้วยรายการที่ 13 เลยนะสีแบบนี้นะครับเป็นรายการแจกศูนย์จองนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบไม่ตัดปีกนะครับ ลงยาจีวรต่อ9รอบนะ ผมได้มาเหรียญเดียวนะครับ เป็นรายการแจกศูนย์จองนะ สร้างเท่าไหร่เนี่ย499 เหรียญเท่านั้นนะ แม่เดี๋ยวเราชมความสวยงามกันเลยนะ โอ้โหนี่ครับกล่องอย่างดีเลยนะพรีเมียมสุดๆเลยนะ นี่ครับ ยิ่งมียิ่งรวยรุ่นแรกนะครับนี่ฮะ จะมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับ โอ้โห แม่ได้เบอร์267นะครับ ต่อ9รอบนะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ แม่ สวยจัดเลยนะ โอ้โหนี่ครับ ตะกั่วไม่ตัดปีกด้วยนะเป็นหน้ากากเงินด้วยนะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันด้วยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาส่องเหรียญจริงกันนะ แม่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ใช้ตอกเอานะครับหมายเลขนะครับ เป็นตะกั่วนะครับนี่มีโค้ดโอ้โหเป็นไงฮะสายเหนียวเลยครับปืนไขว้นะโค้ด นี่ครับโค้ดปืนไขว้เลยนะฮะนี่แม่ ต่อ9รอบนะ นี่ครับ นี่ครับเป็นตะกั่ว หน้ากากเงินด้วยนะโอ้โห ยิ่งมียิ่งรวยนะครับ นี่ครับต่อ9รอบนะ โอ้โหสร้าง499เหรียญเท่านั้นนะ แม่ตะกั่วไม่ตัดปีกนะ นี่ครับแจกศูนย์จองนะ แม่รายการแรกเลยเป็นเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกแล้วก็ สวมหน้ากาก เงินลงไปนะครับแล้วก็ลงยาที่จีวรนะ แม่ต่อโค้ดหมายเลขกำกับด้วยนะ เป็นหลังเรียบนะครับ อ่ะ มาในกำมะหยี่สีน้ำตาลเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันครับ เราเริ่มกันรายการที่เท่าไหร่ดี รายการที่10แล้วกันแม่เป็นเนื้อ มหาชนวนนะครับสร้าง999องค์นะเป็นลุ้นเซอร์ไพรส์ด้วยนะ แม่นี่ครับ รายการที่10เนาะแม่ผมมีแค่5องค์นะ แม่สงสัยจะจองน้อยอีกแล้วนะสวยจัดเลยนะ นี่ครับ เป็นเนื้อชนวนนะ มีลุ้นเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้ออันนี้เนื้อชนวนนะครับ แม่ถุงซิปอย่างดีเลยนะ นี่ครับเนื้อชนวนจำนวนการสร้าง999องค์เท่านั้นนะ โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะ โอ้เป็นซีนอย่างนี้ไปเลยนะ อ๋อเป็นซีนแบบใหม่นี่ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ เป็นถุงซิปไม่รู้ว่าเปิดได้ป่ะอ๋อเปิดได้อ๋อไม่ได้นะต้องตัดนะครับแหมงั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเป็นซิปถุงซิปอย่างนี้เลยนะ อ๋อต้องตัดถึงจะเปิดออกได้ซีลแบบอากาศมาเลยแบบใหม่นะ แม่ อ่ะเดี๋ยวผมส่อง นี่ครับ แหมต้องตัดให้ชมเลยอะเงามันสะท้อนนะ โอ้ดีมากเลยนะครับนี่ผมเพิ่งเจอเนี่ย อ๋อนี่ครับ ตัดซิปออกนะ อ๋อก็ยังติดได้อีก นี่ครับอ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนี่ครับ ยิ่งมียิ่งรวยเนื้อชนวนนะมานี่ครับโอ้โหได้เลข2หลักด้วยนะ เบอร์4 5รวมได้9เลยนะครับมีโค้ดรอเรือข้างหลังครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันตรงนี้ครับ ห่วงนะเป็นห่วงตันนะครับ โอ้โหนี่ครับหน้าหลวงปู่นี่ฮะ สวยจัดเลยนะนี่ครับเป็นยาแล้วก็ยิ่งมียิ่งรวยครับโอ้โห นี่ครับเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับแม่นี่ฮะ นี่ครับสโลปลงมาสวยมากครับนี่ฮะ นี่ขอบตัดนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมแล้วเป็นอักขระยันต์นะครับ จะเป็นโค้ดรอแล้วเขียนว่าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีปีจัดสร้างก็ปี 2567 ครับ นี่ฮะ ต่อโค้ดและ หมายเลขกำกับใช้ต่อเอานะครับนี่ฮะ แม่เนื้อมหาชนวนนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งรายการเลยนะ รายการที่10ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อรายการที่11นะ11นี่คือรายการอะไร รายการที่11เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ แม่ลุ้นหน้ากากกับลุ้นติดจีวรนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เป็นธรรมดานะครับนี่ฮะโอ้โหนี่ครับ แม่ทองแดงมันปูนะ สร้าง 3,000 องค์เท่านั้นนะ ตัดเหมือนเดิมนะ นี่ครับ โอ้โหแม่ซีนอย่างดีเลยนะเนี่ย นี่ครับ ลูกค้าเอาไปก็เก็บไว้ในซีนเดิมเลยนะผมต้อง ตัดออกมาให้ส่องให้ลูกค้าดูชมนะครับนี่ฮะ ยิ่งมียิ่งรวยนะสำหรับเนื้อ ทองแดงนะครับ มันปูนะ แม่ เหรียญหนาที่จังเลยนะครับ โอ้นี่ครับหมายเลขอยู่ด้านซ้ายนะ อันนี้องค์นี้หมายเลข1972นะครับโอ้โหบอกหลังนี้เป็นสายฝนเลยนะเห็นไหมฮะ แม่นี่ครับ นี่เป็นห่วงตันเหมือนเดิมนะครับ แม่ผิวเป็นไงฮะจี๊ดจ๊าดเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวลองอีกรายการหนึ่งครับ รายการที่12เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะ 12นะ10 11 12นะโอเค สร้างทั้งหมด โอ้โห2,999 องค์เท่านั้นนะ มีลุ้นนะครับเป็นรายการลุ้นหน้ากากแล้วก็ลุ้นติดจีวรนะครับเซอร์ไพรส์นะ ผมได้รายการธรรมดานะครับนี่ฮะ โอ้โหมาในกล่องกำมะหยี่สี ฟ้านะ ไฟปี๊ดเลยนะ เดี๋ยวผมตัดให้ชมนะ แม่สองอย่างดีเลยนะ โอ้โหเป็นไงฮะ ผิวไฟแบบต้มๆเลยนะ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับโอ้นี่ครับ มีโค้ดอยู่ด้านข้างนะนี่ โค้ดรอหันนะครับแล้วก็ หมายเลข9โอ้โห787ด้วยนะแม่นี่ครับ เลขมังกรเลยนะ787นะ นี่ครับมีผิวไฟล้อมรอบนะครับนี่ฮะ โค้ดสลับกันระหว่างมันปูกับ เนื้อทองแดงนะนี่ฮะเห็นไหมฮะแม่นี่ครับ นี่ เนื้อทองแดงมันปูเนื้อทองแดงผิวไฟผมมีอย่างละ10 เหรียญเท่านั้นนะครับเดี๋ยว ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับเนื้อชนวนแล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟแล้วก็ เนื้อทองแดงมันปูนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่มีชื่อมงคลมากครับยิ่งมียิ่งรวยครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม